1,200
ถูกกว่าพี่อ่ะ เนี่ยหัวแตกเฮ้ย เกิน
เฮ้ยโอ้โหบวกยิงหัว100%โอ้ยโอ้ย
เกิน งัดปุ๊บล้มอ่ะเวอร์จริง อุ้ย โหดักตรงเคน น้องหัวแตกอีกหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นมาแล้วอุ้ยหัว2 เมตรติดเฮ้ย
ตายปะตายปะ
เหลืออะไรนะน้อง
เฮ้ยสวยสวยสวย
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พี่หนุ่ยได้สร้างกลุ่ม Facebook แล้วนะคะ ชื่อกลุ่มว่า NPCX Community Official Group ใครที่ต้องการพูดคุยกับพี่หนุ่ยโดยตรง สามารถเข้ามาคุยกันได้ที่กลุ่มนี้เลยนะคะ กลุ่มแท้มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว โดยเข้าได้จากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากกดเข้าจากลิงก์อื่นกลุ่มปลอม 1,000,000% จ้า อีอี
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หนุ่ย NPCX กันอีกแล้วนะครับผมกับเกม Garena Free Fire นะครับผมวันนี้มีของใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมมันก็คือปืน M4A1 Genos นะครับผมอะไรเนี่ยอาวุธไซบอร์กปีศาจ Genos เฮ้ย GM เขียนอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย Genos นี่เป็นลูกศิษย์ของพระเอกลูกศิษย์ของไซตามะนะเว้ย GM ดูอนิเมะปะเนี่ยฮัลโหล อันนี้พี่ออกตัวได้เพราะพี่เพิ่งดูจบไป1ซีซั่นนะครับผมกับการ์ตูนเรื่อง One Punch Man นะครับผมเนี่ยซีซั่น2เดี๋ยวพี่หนุ่ยจะดูต่อเลยโอ้ยติดมากชอบมากครับผม <laughs> มันเป็นการ์ตูนที่ประมาณว่าพระเอกนี่แบบมีพลังแบบเก่งกล้ามากแบบว่าต่อยหมัดเดียวเป้งปีศาจตายเอาง่ายปีศาจแบบเปิดตัวออกมาประมาณเกือบ 2-3 นาทีอ่ะพระเอกออกมาต่อยมาถึง10 วิโป้งจบ แต่ฮานะครับผมเป็นการ์ตูนที่เรียกว่าถ้าจะดูอ่ะแนะนำว่าอย่าเอาสมองดูครับผมจะหาความหลักเหตุและผลมาดูครับผมเอาดูเอาฮาดูนะ <laughs> ตลกจริงครับผมเป็นการ์ตูนที่พี่หนุ่ยชอบดูนะครับผมดูแล้วรู้สึกเดี๋ยวกลับมาดูซ้ำแน่นอนครับผมเพราะว่ามันตลกนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเข้าเรื่องกันดีกว่าปืนเป็นไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับกิจกรรมรอบนี้มาในรูปแบบของ Lucky Royale นะครับผมให้เขาทำการสุ่มนะครับผมแต่ว่าตัวสุ่มปืนเราใช้ไม่ได้ครับทุกคนเฮ้ย อะไรครับเนี่ยนี่มันคือตัวอะไรตัวไซตามะอ้าวแล้วตัวคนที่มีตัวสุ่มปืนเป็นพันๆใบที่เขาไปใช้ไปเอามาจากกิจกรรมท่าปักธงนี่ก็คือยังไง <laughs> คือต้องให้เอาเพชรสุ่มอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยและนี่อะไรแลกเปลี่ยนโทเค็นได้ด้วยฮะ อ๋อเฮ้ยแต่รอบนี้จะการันตีว่ามีโทเค็นใช่ไหมไหนอะโทเค็นอ๋อนี่ครับผมทุกคน รอบนี้ดีหน่อยตรงที่ว่ามันการันตีว่าได้โทเค็นครับนั่นหมายความว่า ไม่มีทางเกลือครับเอานะว่าได้แน่นอนเฮ้ยใช้แค่60โทเค็นเองเฮ้ยเจ๋งสิอย่างเงี้ยนี่ครับผม60โทเค็นกับปืนครับมา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เสียงเกมหายเอ้าเสียงเกมหายเดี๋ยวนึงโอเคครับผมตัดกลับมาครับตอนนี้เสียงก็กลับมาเป็นปกติแล้วเสียงมาแล้วมา ไม่เพื่อเป็นการเสียเวลาผมสุ่มกันเลยดีกว่ารอบนี้ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับผมเพราะว่าพี่หนุ่ยก็มีหมดเกือบจะหมดแล้วนะแต่อันอื่นก็ไม่อยากได้ มา10กล่องแรกมาเลยก็ได้มา M4 Genos ไม่ต้องใช้เพชรเยอะ10กล่องแรกไป600เพชรเอาครับผมยังไง โอเคเดี๋ยวพี่หนุ่ยทำการแลกเปลี่ยนโทเค็นก่อนนะครับผมนี่แลกเปลี่ยนเลย มาแล้วครับผม M4A1 Genos เย้ เท่ากับว่าพี่หนุ่ยใช้เพชรหมดไปเท่าไหร่เนี่ย 3,000 เพชรปืนกระบอกนี้ครับผม 3,000 เพชร โอ้ my god แต่ถามพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยว่ามองว่ามันคุ้มแล้วเพราะว่า M4 กระบอกเนี่ย 3,000 เพชรอ่ะมันได้ถาวรไง ถ้าเราไปสุ่มตู้อื่นหรือสุ่มในรอสุ่มรอตุ้ยพูดผิดรอสุ่มในกล่องนะครับผมมันอาจจะราคาสูงกว่านี้นะครับเรียกว่าถ้าใครที่มีเพชรเหลือก็มาจัดกันได้นะครับผมกับ M4A1 Genos นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูหน้าล็อบบี้กัน เรามาถือให้ดูเลย เรามาถือให้ดูเลยอยู่ในไหนมันอยู่ใน Rifle นี่ครับผม M4J1 เอทุย M4A1 Genos ครับผมโคตรเท่ หล่อเท่เหลือเกิน โคตรเท่โอเคผมเดี๋ยวเราใช้ M4A1 นี้ไปรีวิวกันดีกว่านะครับผมไปเทียบกันเลย โอเคตอนนี้เรามาอยู่กันในโหมด 4v4 นะครับผมแผนที่เกาะสวรรค์นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับนี่เลยครับผม PPZ ไข่ตุ๋นครับผมจากช่อง KTPZ TV ครับ
สวัสดีครับ
ป่ะตุนเดี๋ยววันนี้เราต้องมาโชว์พลังประสิทธิภาพของ M4 Genos กันหน่อย
จัดไป
แต่ตอนนี้เราต้องโชว์ M500 ก่อนมา ใครจากหัวแตกโผล่หัวมาเลยน้อง มีน้องมาคอมเมนต์ในช่องพี่บอกว่าพี่หนุ่ยครับยิงหัวโชว์โหดๆแบบพี่ไข่ตุ๋นนะครับจัดไป อุ๊ยไม่โดน อุ๊ยพลาด <laughs> อุ๊ยอัดตัว <laughs> วันนี้จะโดนหัวไหมเนี่ยอุ๊ย ตุนโชว์หัวให้ตุนโหหัวแตกโชว์หน่อยอ้าว
พี่ ผมไม่ได้ซื้อปืน
เพื่อน อ้าวตัวเว้ยแป๊บนึงกำลังวิ่งไปมันใช้ M500 โอ้ยมันใช้ก๊อก18เดี๋ยวพี่จะโอ้ยพี่ล้มแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ no
โอ้โหไม่ไหวแล้ว
นึกถึงเพลงใน TikTok เลยเนอะตุนโอ้ no โอ้ no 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 no
เฮ้ย
ตุนสู้ๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตุนเหลามันตุนเหลามัน <laughs> จะแตก เออ เหลือความหวังของทีมผมตัวท้ายเบอร์สี่เดะ
ปืนก็ไม่ได้ซื้อ
โถเอ้ยพี่อยู่ซื้อปืนมา
ไม่เราอ่อนให้มันอ่อนให้มัน
ใช่ต่อให้ก่อน ไม่เพราะว่าตอนนี้เราก็คำนวณโอ้ขาดอยู่100จะเล่น M4 แล้ว <laughs> ตุนตาพอ
เอาไหมเอาไหมผมซื้อให้อ่ะ พอพอพอ
เฮ้ยขอเล่นมาครับผมเรามาอยู่กับ M4 Genos ครับผมนี่ M4A1 Genos เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ ดอกละ 31เอาเรื่อง
เป็นไง อ๋อ งัดหัวง่ายด้วยนะ M4 อ่ะ
ใช่ เนี่ยหัวแตกไปหนึ่งเนี่ยฮัลโหล170 ไปหนึ่งหัวสบายใจไป
สวยสวย
นี่ไงอยากให้โชว์งัดหัวแล้วจ๊ะ เฮ้ยเอ้า ตุนฝั่งนู้น อุ้ยหลังไอ้วอ มันกดโคโน่ตุน พี่จ่อยอยู่โอ้ยไม่แตก เฮ้ยฝั่งขวามือพี่ก็มีอ่ะ
เฮ้ย
รถตุ่มมีเหรอ
บนโรงพยาบาลบนหลังคาเลยบนดาดฟ้าเลย
โหเดี๋ยว หัวสองไม่ติดสวย
สวยชุบได้นะ
เอ้า
ตรงนี้ทางนี้ทางนี้
พี่ลองไป พยายามตุ่มพยายามไป น่าอยู่แถวนี้มั้งศัตรู
มันมีปืนชาร์จแต่ผมไม่มี
อ๋อนี่เจอ เอ้าเฮ้ยนี่อยู่นี่
กำลังเติมยา มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วหลังเข้าหลังเข้า
อัดตัวไปดิล้มหนึ่ง
โอ้โห
ตัวล้มหนึ่งพี่ชุบเพื่อนอยู่ นะครับตุ่นสวยตุ่นสวย ไงล่ะไงล่ะเป็นโปรเจนนอตเอาเรื่องอยู่ ก็อย่างที่เตรียมบอกไว้นะครับผม status มันเหมือนกับสีทองแล้วครับผม Scorching Sand แต่อนาคตนี้ปืนนี้มันแรครับผมเห็นเตรียมบอก เองเลย ตุ่นก็จัดมาแล้วใช่ไหม
แต่ จับมาแล้วพี่จับมาแล้วแต่ว่าคือถ้าใครแบบไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์เนาะก็
นี่
Scorching Sand แหละ
เอาก็จริงใช่
คุ้มสุด
ไม่จำเป็นต้องซื้อแล้วถ้ามีสีทองอยู่แล้ว
ใช่
หัวแตกไปหนึ่งครับผมนี่ไงน้องจะมาดักพี่เหรอพี่เห็นนะน้องไป ยังไงน้อง มีมาขวาตัวมือขวามือตัวนึง หัวแตกหัวแตกนี่ไงหัวแตกอีกหนึ่ง
ซ้ายก็มีนะซ้ายมีหนึ่งนะ
สายพี่รอล็อกอยู่ตุน
ไม่ซ้ายมันดักยิงเพื่อนเราอยู่เฮ้ย
นั้นไปตุนนั้นไป เฮ้ยตรงนี้ตรงนึง น้องโดนอัดตัวแตกอะน้อง
อ้าวหมดเลย
เอ้า ชนะแล้วเหรอยังไม่ทำอะไรเลย <laughs> มาในทีมไซตามะอีกแล้วจังหวะนี้ โอ้เดี๋ยวไม่ได้เลยจบนี่เดี๋ยวพี่ต้องไปนอนดูวันพันแมนต่อติดมาก <laughs> ติดจริงติดจริง
ถ้าใส่ชุดเจนอสแล้วก็ใส่ปืนนี้เนาะโคตรเข้ากัน
โคตรเข้าอ่ะเท่จริงแต่รับไม่ได้อ่ะ GM เขียนไม่ได้ไงว่าปืนปีศาจอ่ะปืนปีศาจเจนนอตมันไม่ใช่มันว่าแมน
นี่เห็นไหม
เท่อยู่เท่อยู่
นี่มีเหมือนกัน
แหม ถามคำเดียวเลยครับโดนกี่เพชรครับ
1,200
ถูกกว่าพี่อ่ะ เนี่ยหัวแตกเฮ้ย เกิน
เฮ้ยโอ้โหบวกยิงหัว100%โอ้ยโอ้ย
งัดปุ๊บล้มอ่ะเวอร์จริง เฮ้ยดูดิทุกคน อู้ใครยิงพี่อะไรใครยิง
ทุกคนผมโดนลุม
อุ้ยขัดหัว
ผมโดนลุมไว้นะ
อุ้ยเขากดโคโน่ แตกอีกหนึ่ง ตัวนั้นรุมเหรอ
ฝั่งผมสองคนใช่ใช่
กลางไปกลางไป อุ้ย โหมันดักตรงเคน น้องหัวแตกอีกหนึ่ง
โอ้โห คิดคู่
อยู่ข้างนอกข้างนอกตุน
ใช่ใช่คิดคู่คิดคู่แอบ
โอเค ได้
แอบมุมมุมนั่นแหละ กล่องเยอะๆอะ
โอเค ไม่ติดหัวต้องสโคบ ผมมา ถือปืนเราแล้วมา หุ้ย เจ็บมาก น้องมันยิงรอดรูได้น้อง <laughs> มันยิงรอดรูได้ยอไอ้หมัดจริงจัง
<laughs>
<laughs> ป่ะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะชอบทำไม M4 กระบอกนี้มันงัดหัวง่ายจัง มีคนดันมาไหมเนี่ยไม่มี เฮ้ยตุน
มีคนอยู่ข้างล่าง
ใช่ พี่จะบอกว่ามีโคโน่หนึ่งคนนะ เดี๋ยวขึ้นมาแล้วอุ้ยหัว2 เมตรติด
ว้าว
เฮ้ย
ตายปะตายปะ
เหลืออะไรนะน้อง
เฮ้ยสวยสวยสวย
หัว3 เมตรติดเลยอ้าวเพื่อนเราล้มอ้าว
เอ้า
โอ้ยงัดไม่ติด เฮ้ยมันออกขวาตุนมันเนียนขวาไปตัวนึงตรงที่คอนเทนเนอร์เยอะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วละ
แล้วก็หลังเสาตัวนึงหลังเสาฐาน
ไม่มีปืนแต่งด้วย
ที่เป็นบันไดอ่ะ วิ่งมาแล้วตุนวิ่งมาแล้วโอ้เจ็บจัด ไม่ตาย ติดโคโน่เพื่อน
ล้มหนึ่ง
สวยพี่เราแค่ข้างบนโอ้โห
เอ้าโอ้โหออกโคโน่เฉย
ตุนล้ม ต้องพีแล้วต้องพีแล้วล่ะเห็นทีต้องพีแล้วล่ะ
ไอคิดคู่คนเดิมเหลือคิดคู่คนเดิม <laughs> สายลูด
ใช่ไหมอีกแล้วเหรอ มานี่ มานี่เอามามอบจุบเพื่อนเปล่า จุบเพื่อนป่ะน้องให้เวลาตัดสินใจเร็วๆเวลามีน้อยเดี๋ยวคลิปยาว
ระยะไกลมันเสียเปรียบ
ใช่
มา
นั่นแน่มากล่อง เฮ้ยแต่รอดยิงรอดรู้เนี่ย น้องมันมีรู้
มาแล้ว
มาดิ มาดิ น้องน้อง น้องไม่รู้หรอครับว่าพี่ใช้ M4A1 Genos อะครับโทษทีอ้าวนี่มันสกาฉลามปิดกระบอกเดี๋ยวไม่ใช่ โถ่ยแอคยังหล่อ หยิบปิดปืน อ๋อเก็บหัวรัวๆเฮ้ย12 คิวอะโทษทุกคนดูดิโทษที
ที่ผมไม่ยิงเนี่ยเพราะว่าผมจะให้พี่หนุ่ยแบบเด่นๆเลยไง
ดีมากน้องดีมากทำดีถุยไป
เออ หล่อเลย
หล่อเกินนะหรอ นี่มาดูนี่โอ้ย damage 3,700หัวรัวๆนะทุกคนตามนี้เลย โอเคผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์พี่หนุ่ยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้พี่หนุ่ยและพี่ไข่ตุ๋นขอตัวลาก่อนครับผมไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
บทกลางคือเธอพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อเขาคนนั้น ยอมทุกทางให้ลงมาลวนมาลามให้รบให้เราตรงนั้นเว้าตรงนี้ให้เว้าตรงนั้นเอาใจไปผูกกับเท้าคนนั้นสุดท้ายเขาลาจากไปทิ้งไว้แต่เจ็บตรงนี้และก็ร้าวตรงนั้นแลกเห็นรักเป็นเครื่องประดับดูเต็มไปด้วยรหัสให้ลองได้คนได้คว้าสุดท้ายก็ลา เป็นที่ประจักษ์ว่าถ้าไม่เจอคนที่คอยจะอยู่เพื่อกันให้เก็บความทรงจำดีๆที่มีอยู่ทุกเมื่อและเชื่อวันอ้อ